สวัสดีครับพี่น้องครับ ในเวลาครับมื้อนี้ วันจันทร์ที่สิบกรกฎาคมหกหกเวลาทุ่มกว่าเนาะ มีคน <laughs> พี่น้องเพิ่นมาขอโศกขอลาบน้ำหูบึงว่าซั่น เดี๋ยวผมสิมาเบิ่งเนาะ ว่าสิได้เวลาเพิ่นสิให้บ่มื้อนี้ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเนาะ เอาไปเบิ่งกันว่าเพิ่นสิให้บ่ พี่น้องตามมาพี่น้อง เห็นเห็นโตบ่พี่น้อง เพิ่นบ่ได้คาบ หยังขึ้นมาให้เด้อ นี่ครับ นี่ครับโตเพิ่นครับ นี่เด้อพี่น้องเด้อ แบบ เที่ยวแรกเลยครับพี่น้องเพิ่นยังอยู่ครับ สองสี่หกครับ ขาเพิ่นน่ะพี่น้องเห็นบ่นี่ พี่น้องเห็นนำกันเนาะครับเนาะ เพิ่นบ่ให้ครับมื้อนี้ เพิ่นบ่ได้ให้เลขเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเพิ่นบ่ให้ก็ บ่เป็นหยังครับ พี่น้อง เดี๋ยวแต่พี่น้องเด้อ หูก็ยังครับ กระบึ้งก็ยัง แบบเก่าเลยแบบงวดแรกเลย ขอเพิ่นเพิ่นก็บ่ได้ให้แบบนี้แหละครับเพิ่นก็ขึ้นมาน้ำเบ็ด ตอนนี้เพิ่นก็ขึ้นมาครึ่งหนึงครับพี่น้อง เอ้ย ไม่ใหญ่บึ้งไม่ใหญ่บึ้งบ่เป็นหยังครับเพิ่นยังอยู่ครับพี่น้องครับ เฮาก็บ่เป็นหยังงวดนี้ก็ผ่านไปเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ก็ตีความเอาเองครับโชคลาภแต่ว่าเพิ่นยังอยู่อยู่ครับนี่ ยังอยู่ครับพี่น้องยังอยู่ ยังอยู่ครับยังอยู่บ่ได้หยังมื้อนี้ แต่ว่าเห็นโตไม่ใหญ่บึ้งแล้วอยู่ นี่ มื้อนี้วันที่สิบวันจันทร์ที่สิบครับ กรกฎาคมหกหก วันพระครับ เดือนแปดแรมแปดค่ำครับ นี่จะมีแปดมีศูนย์อยู่ครับ แปดแปดกับปุจัก ตัวเพิ่นงามอีหลีครับตัวงามแม่บึง นะครับพี่น้องครับยั่งยั่งคือเก่า เพิ่นยังอยู่อยู่เด้อพี่น้องครับ อ่ะ นี่ผ่านก่อนนะครับเนาะ เพิ่นยังอยู่อยู่แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ให้หยังขึ้นมาครับผม เบิ่งเอาเองครับพี่น้องครับ โอ้เพิ่นก็บ่ไปได้พี่น้องเพิ่นก็ยังอันอยู่นำกันกับผมเพราะนาผมเว้าอยู่ไกลๆเพิ่นยังบ่บ่ไปใส่ได้พี่น้อง คักอีหลี อ้าวอยู่น้ำหลวงน้ำหลานบ่นี่ ไม่ไงเบื้องเพิ่นว่า นี่ครับการหาอยู่หากินของเพิ่น อาจสิออกยามกลางคืนครับบึ้งนี่ก็ตัวใหญ่กว่าแมงมุม แต่ว่าเพิ่นใหญ่กว่าหลายเท่าอาศัยอยู่ในรูครับพี่น้องครับ ครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ